สวัสดีสวีดัตค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Som-O socute นะคะ วันนี้รายการโอลองดู วันนี้เราจะพาทุกคนไป ทำกับข้าวค่ะ นี่ก็น่าจะรู้นะว่ามันคืออะไร มันคือ มะละกอ ปั๊มมันคือฟักทอง เราจะทำผัดฟักทองกัน แล้วก็มีเมนูอกไก่ทอดกระเทียมหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไปก่อน ใส่เท่าไหร่ดีนะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป เปิดแก๊ส แล้วก็ขั้นตอนที่2ใส่กระเทียมตาม หลังจากนั้นใส่น้ำคลุกคลิก แล้วก็ใส่ฟักทองไปเว้ยเว้ยช่วยด้วยโอ้ย นี่คือเหตุการณ์จริง ช่วยด้วยว่าน้ำมัน โอ้ my god ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยถ่ายอีกทีนึงนะ มาแล้วครับทุกคน มาต่อกันหลังจากที่น้ำมันกระเด็น ก็คือหลังจากที่เราใส่กระเทียมเข้าไปแล้วใช่ไหม เราก็ใส่ฟักทองตาม แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า นะจ๊ะ มันก็จะดับความปะทุ และคราวนี้เราก็ผัดจนฟักทองอ่อนนะทุกคน ยังตกใจกับเหตุการณ์น้ำมันกระเด็นเมื่อกี้อยู่ หลังจากนั้นเราค่อยปรุงรสไปนะจ๊ะ เราทำใส่ถ้วยเพื่อความสะดวกนะ แล้วก็ต่อไปตามด้วยไข่ แต่ตอนนี้ผัดให้ฟักทอง อ่อนก่อน งั้นรอก่อนก็ได้ติ๊ง ไปฮะ เมื่อกี้นะจ๊ะ เราใส่ ซีอิ๊วขาวไป2อะไรเนี่ย <laughs> ซอสหอยนางรม2น้ำปลาไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลไป2 ถึง 3แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะจ๊ะ นี่จ้า ขั้นตอนสุดท้ายคือการตอกไข่ใส่ จริงๆตีในถ้วยก่อนก็ได้ <laughs> ว้าว คุณพระ การทำผัดฟักทองครั้งแรกของเรา จริงๆฟักทองให้มันสุกกว่านี้อีกหน่อยก็จะดี นะจ๊ะ จบแล้วเมนูฟักทอง ไว้เมนูต่อไปคืออะไร ไปรอดูกัน เมนูต่อไปเราจะทำอกไก่ย่างพริกไทยดำทอด เนย จัดไปลองดู เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะจ๊ะ ใส่เนยเข้าไปค่ะ เตี้ยวๆแล้วก็ตามด้วย ซุปไก่ และนี่ค่ะคือเมนูอาหารที่โอลองดูนำเสนอนะคะ ก็คือผัดฟักทองแล้วก็ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย